เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมมาเลือกไปใช้งานกันนะครับคันนี้ Toyota ครับอึดถึกทนเหมาะกับการใช้งานได้เลย สียังสวยนะครับ เดิมๆบางๆ แม็กสวยด้วย ราคาเพียง สี่หมื่น บาทเท่านั้นครับ ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับคันนี้ค่างวดเบาๆ รับทุกอาชีพเลยนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับก็สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ตัวนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันรอบๆคันก่อนนะครับ สีสันเดิมๆบางๆ อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ภายในยังสวยเบาะผ้าสภาพดีไม่ขาดนะครับ หน้าปัดเลื่อนไม้ตามนี้เลยครับ สี่หมื่น บาทคุ้มๆ สดได้ผ่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ เบาะผ้านะครับ สภาพดีไม่ขาดไม่โทรม เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ เล่มเอกสารครบๆ สนใจก็สายตรงครับไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ